สวัสดีครับ มาพบกับช่องไทคอนสารบ้านเฮาครับผม สำหรับมื้อนี้สิมีหยังมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ติดตามรับชมได้เลย
ครับ นี่จะมาดูวิธีการตัดใยนะครับ วันนี้ครับ วันนี้เพิ่งเปิดนะครับ หลังจากที่ อบโรยเชื้อนะครับ ทิ้งปิดรูทุกรู ทิ้งไว้สี่วันนะครับ ทิ้งไว้สี่มื้อนะครับ อันนี้แล้วก็เปิดนะครับไอร้อนพุ่งๆเลย
ว้าว
อันนี้ใยครับใยใยใยเดินเยอะมากนะครับเดินเยอะ ครับ ตัดลำบากครับ ใช้น้ำสายยางแรงๆฉีดเลย ทางพ่นยาแบบแบตเตอรี่ฉีดไม่ค่อยขาดนะครับบ่ขาดนะครับ แล้วก็ช้านะครับ ใช้สายยางเลย สายยางขอให้น้ำแรง นี่ใหญ่ เดินเยอะมากนะครับ พอดีเออเราเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ คืนนี้ฝนตกนะครับนี่น้ำอาจจะซึมลงมาจากทางหลังคาครับ ด้านบนนี่ไม่ค่อยมีใหญ่แล้วครับนี่ จะชื้นเกินไป นี่ ไม่ค่อยมีใย นี่แต่ว่าชั้นล่างลงมานี่โหใหญ่เพียบ นี่ ต้องฉีดนะครับเนี่ย ต้องฉีดน้ำตัดใยแรงๆเลย อย่างแรง ถ้า ถ้าตัดใยไม่ขาดอ่าเป็นอะไร จะเป็น แบบ หนังเต่านะครับ จะเป็นพืชเลย เห็ดจะไม่ได้กินบ้าใหญ่ บ้าใหญ่นะครับเห็ดมันยังประจับดอกนะครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาตัดนะครับนี่วิธีการตัดอีกทีนึงครับ อ่าครับนี่วิธีตัดใยนะครับ ฉีดอย่างแรงเลยเอา ฉีดฉีด นี่นะครับ ฉีดนะครับ ก็แล้วแต่วิธีการแล้วแต่ วิธีข้องไข่ของมันนะครับนี่แต่เป็นวิธีคร่าวๆคือเอาน้ำฉีดอย่างแรงนะครับ ตัดใยไม่ให้มันมีใยเหลือนะครับ ไม่ให้มัน มีใยเหลือไม่งั้นมันจะเดินต่อมันจะไม่จับดอกนะครับ ฉีดอย่างแรง ฉีดอย่างแรงไปทั่วไปทั่วทุกจุดนะครับไปทั่วทุกจุด ตัดให้ขาดนะครับ ถ้าถ้าตัดบ่ขาดมันจะเป็นนั่งมู่นะครับ เป็นนั่งมู่ครับ มีได้ดอกน้อยครับ หรือบหรืออาจจะติดดอกเหล่ก็ได้ครับ ถ้าครบสี่วันแล้วตัดเลยเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับ ตัดเลย มีใยไม่มีใย มีใยไม่มีใยก็ต้องฉีดนะครับ เผื่อว่าใยมันจะอยู่ข้างใต้นะครับ ข้างใต้ที่มันนะครับ
Oh no!
ฉีดให้หมดทุกชั้นนะครับ ทุกชั้นฉีดหมดแล้วปิด คุมไว้อย่างเดิม ต้องเปิดรูไหม ฉีดเสร็จอะ
ปิดเสร็จก็ ปิดไว้เหมือนเดิม
ปิดไว้เหมือนเดิมประมาณสองถึงสามวัน
สองคืน
แล้วค่อยมาเปิดระบายอากาศใช่ไหม
หน้าร้อนนี่ก็ปิดสักสองวัน
เออ
ไม่งั้นใยใยมันจะเดินต่อ
อืม แต่บรัวาฝนมีเป่งได้นะครับ เพราะว่าฝน มาแล้ว ฝนชอบตกนะครับ ทำทีไรจะได้ผลทีไรตกมาทุกที เนี่ย ดูจากหลังคานะครับ หลังคาต้องทำให้มันลาดเอียงต้องให้น้ำมันเทลงด้านข้างให้หมด อันนี้มันเทลงแปลงครับ มันไม่ค่อยดี เทลงแปลง ชื้นเกินไปก็ไม่ได้ แห้งเกินไปก็ไม่ได้ เอาใจยากสักนิดนึง ครับ นี่ ใหญ่ครับ ต้องตัดให้ขาดนะครับเนี่ย ตัดไม่ขาดบ่ขาดก็บ่มีดอกครับ ได้ผลกำไรน้อยได้ผลผลิตน้อยเนี่ยใหญ่เยอะ ถ้าตัดไม่ขาดก็ไม่ดี นี่ครับ นี่เยอะมากนะครับ โอเค เป็นตัดเป็นตัวแปลงครับ โอเคครับผิดพลาดประการใด แนะนำได้นะครับสำหรับผู้ที่เก่งๆแล้ว อันนี้ผมก็ เพิ่งทำเลยบอกกี่รอบครับผม ครับ
ครับมื้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อ อ่ามาก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อครับเด้อครับผมขอบคุณครับ